และแล้วนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ล้างอาถรรพ์ได้สักทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้บุกไปเยือนสเปอร์ห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะเลยแล้วก็เป็นการแพ้รวดทั้งห้าเกมด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอาถรรพ์ดังกล่าวมันได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดเกมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบที่สี่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้นะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ทีมแชมป์เก่าบุกไปเยือนทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับแล้วก็เกมนี้นะครับทางแมนซิตี้จัดตัวผู้เล่นผู้รักษาประตูเป็นทางออเตกานะครับเกมรับมีนาธานอาเก้รูเบนดีอาสคลายวอลเกอร์ยอสโกกวาดิโอมิดฟิลด์คู่กลางครับมาเตโอโควาซิชครับจับคู่กับโรดรีเกมรุกนะครับมีออสการ์บ๊อบนะครับมีเบเนโดซินวาฟิลโฟเดนหน้าเป้าเป็นทางจูเลียนอัลวาเลสครับ ส่วนทีมเจ้าบ้านเนี่ยครับอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับอังเก้ก็จัดตัวผู้เล่นมาในแบบนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นวิคาริโอนะครับเกมรับมีทางโรเมโรจับคู่ฟันเดอร์เฟนแบ็กซ้ายขวาเป็นปอโรกับทางอูโดกี้แดนกลางครับเปียคอยเบียกครับเบนแทนคูเกมรุกมีเดยันคูรูเซฟกี้นะครับลินเนนจอห์นสันตีโมแวร์เนอร์และหน้าเป้าเป็นทางริชาริสันครับ และเกมนี้นะครับก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วยนะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้บุกไปเยือนสเปอร์นะครับเกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยผลศูนย์ต่อศูนย์อยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงท้ายเกมนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับทางฝั่งของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้มาได้ลูกเตะมุมทางด้านซ้ายของกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็เควินเดบรอยตัวสำรองที่ลงมาเปิดบอลโค้งไปหน้าประตูนะครับแล้วก็วิคาริโอนะครับออกมาชกไม่ดีนะครับบอลจังหวะสุดท้ายครับตกมาถึงทางนาธานอาเก้แล้วก็เก็บตกเข้าไปนะครับจบเกมครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เอาชนะสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูไทยของนาธานอาเก้ในช่วงนาทีที่แปดสิบแปดแล้วครับ แน่นอนแล้วครับประตูเดียวในเกมนี้ที่เกิดขึ้นประตูชัยของนาธานอาเก้นะครับส่งเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ทีมแชมป์เก่าไปในรอบที่ห้าได้สำเร็จนะครับแล้วก็ชัยชนะในเกมนี้เป็นการล้างอาถรรพ์ได้สักทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้แมนซิตี้ต่อให้เป็นยอดทีมขนาดไหนก็ตามนะครับแต่มาเยือนสเปอร์ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมพวกเขาแพ้รวดมาห้าเกมติดต่อกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้พวกเขาได้สามารถล้างอาถรรพ์นี้ได้สำเร็จแล้วล่ะครับ และหลังจบเกมนะครับกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็ออกมาชื่นชมลูกทีมด้วยนะครับบอกว่าถ้าเกิดดูจากสถิติที่ผ่านมาดูจากแนวทางการเล่นในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้แมนซิตี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมน่าชื่นชมลูกทีมทุกๆคนเขาพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับตั้งแต่นาทีแรกจนกระทั่งนาทีที่เก้าสิบห้านักเตะแมนซิตี้ทำได้ดีครับนอกจากนี้นะครับเป๊ปก็ยังชื่นชมทางนาธานอาเก้ด้วยนะครับฮีโร่ในเกมนี้บอกว่าเป็นคนที่มีทักษะมากๆในการลงเล่นลูกเซตพีซครับ ก็แน่นอนแล้วครับยังอยู่ในเส้นทางของการคว้าแชมป์ในรายการนี้นะครับสำหรับทางทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้และปีนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในเส้นทางของการป้องกันแชมป์สามแชมป์ที่พวกเขาทำได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะกลายเป็นกุนซือคนแรกหรือเปล่าครับที่สามารถป้องกันแชมป์ทริปเปิลแชมป์ของตัวเองสองปีติดต่อกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ใหญ่ของ เอฟ เอ คัพในรอบนี้นะครับก็เป็นทีมอย่างเชลซีเจอกับแอสตันวิลล่านะครับปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเชลซีก็ทำได้เพียงแค่เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอกับวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ โดยหลังจบเกมนะครับมาริเซียโปเชตติโน่นะครับก็ออกมาบ่นลูกทีมบอกว่าเกมนี้เสียดายนะครับที่ลูกทีมของเขาไม่คมนะครับแล้วก็มีอาการเหนื่อยล้าหลังจากที่เพิ่งเล่นในฟุตบอลคาราบาวครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยในช่วงท้ายเกมนักเตะของเชลซีก็มีอาการล้าให้เห็นนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนั่นเลยทำให้เกมคู่นี้ต้องกลับไปเล่นนัด replay ครับที่บ้านของแอสตันวิลล่าแหละครับ และนั่นแหละครับก็คือบทสรุปนะครับของสองคู่ใหญ่ที่ลงเตะเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาในฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มการเล่นของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ในเกมที่บุกไปชนะทีมอย่างสเปอร์แล้วก็ล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไปด้วยนะ สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครอยากจะครอบครองรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ครับขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับเพราะตอนนี้ Suzuki ครับมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้กับทุกๆคนที่อยากจะได้รถคันนี้ไปครอบครองนะครับเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากๆหากใครสนใจครับไปดูรายละเอียดได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับแล้วก็ใครอยากจะสัมผัสประสบการณ์ขับรถคันนี้ด้วยตัวเองว่ามันดีขนาดไหนครับคุณไปขับได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ